กบไก่ครับโดนแล้วครับของใหญ่นะฮะ
ไอโดครับมีสองโลครับ เบ็ดเหลือเงี้ยงเดียวด้วยครับหักไปเงี้ยงหนึ่ง
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวติดนิดเดียวระวังระวัง
เย้กี้ สวิงช้อนลง เดี๋ยวลากเข้า
เล่นก่อนเล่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 นเฮ้ยอย่าหัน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 หัวลอย
โอ้โดนจนได้
เอาจนได้เฮ้ยพี่ตื้ออยู่ตั้งนานเลยเฮียไม่ไม่กัด
รอดตายแล้ว
ระวังเข้าต่อระวังเข้าต่อระวังพี่เข้าต่อ
โอ้แม่งแรงเลยนะ
อืมแรงแรงไม่ใช้ได้
ถ้าเป็นสองเนี่ยโคตรหมาเดี๋ยว ช้อนออกไป
เอาเอาสวิงมาได้พี่ช้อนให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนให้ มาโอ้ใกล้อยู่แล้ว ช้อนหางมัน
สุดยอดจ้า
สุดยอดรอดตายเย้ พระเอกครับวันนี้เป็นพระเอกหลังจาก กล้องตกน้ำครับหมื่นเก้าหายไปมาได้ตัวนี้
โทฟี่ฮะ
โทฟี่ ขอ gripper หน่อย โอ้สามโลสองโลกว่า
โอเค